ครับวันนี้สวัสดีครับ วันนี้ได้มาอยู่ สวนยางพารานะครับสวนยางพาราของ ประธานกลุ่ม เกษตรกรชาวบ้านหนองเทานะครับ ซึ่งวันนี้ก็ จะนำน้ำหมักชีวภาพจากปลาหมอคางดำนะครับ ที่ได้งบ ประมาณอุดหนุนจากกยท สาขาเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณไปยังกยท สาขาเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่ได้นำ น้ำหมักชีวภาพจากปลาหมอคางดำมาไว้ให้เกษตรกรเราใช้นะครับ ซึ่งผู้ใช้งานก็ กระแสมาก็คุณภาพอย่างดี แล้วก็ใบสวยนะครับ แล้วก็สร้าง เนื้อเยื่อของยาง หน้ายางให้กรีดนิ่ม ก็รู้สึกว่าคุณสมบัติในการ สร้าง เซลล์ ของต้นยาง ดีขึ้นนะครับ มีมีมากมายนะครับใน ในเรื่องของคุณภาพเรื่องของน้ำหมักชีวภาพจากปลาหมอคางดำนะครับ ก็อยากแนะนำให้สมาชิกนะครับ สมาชิกทุกท่านที่ได้ น้ำหมัก แจกไปจากกยทเมืองเรานะครับ เอาไปใช้เนาะ เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ให้มีประสิทธิภาพนะครับ ก็หวังว่าโครงการนี้จะได้ รับสนับสนุนอีกรอบนะครับ เพราะว่าเป็นกระแสตอบรับจากสมาชิกนะครับ ก็ขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ